วิชานี้สอนตั้งแต่การติดตั้งซอฟต์แวร์พื้นฐานเพื่อเขียนโปรแกรมเพื่อให้ผู้ใช้ใช้งาน รวมถึงการเอาข้อมูลที่ได้มาจากการใช้ซอฟต์แวร์นั้นเอามาวิเคราะห์เพื่อสร้างเป็นแผนภาพครับ วิชานี้สามารถเติมเต็มกับความต้องการของตลาดตอบสนองกับความต้องการของอุตสาหกรรมภายนอกได้ เราจะสอนภาษา Python เป็นหลัก จริงๆ Python เนี่ยถูกเอาไปใช้ในการควบคุมเซิร์ฟเวอร์ เขียนเว็บแอปพลิเคชัน รวมถึงแม้กระทั่งการเอาไปเพื่อประมวลผลข้อมูล ในขณะเดียวกันประเทศไทยเรายังมีจำนวนโปรแกรมเมอร์ค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับต่างชาติ การจะขยับให้เศรษฐกิจไทยสามารถแข่งขันกับต่างประเทศได้ จึงจำเป็นจะต้องใช้โปรแกรมเมอร์จำนวนมโหฬารครับ คนที่สามารถเขียนโค้ดได้เขาจะสามารถพัฒนาระบบตัวองค์กรให้สามารถขับเคลื่อนไปในในอนาคตได้ ผมเชื่อว่า programming เป็นพื้นฐานสำคัญในในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในอนาคต เราสามารถเริ่มทำสตาร์ทอัพโดยแค่มีความรู้ทักษะแค่ programming เพียงอย่างเดียว ไม่ต้องมีเงินทุนในการเริ่มธุรกิจมาก programming เป็นวิธีการคิดเป็นเครื่องมือในการสะท้อนความคิดของผู้เขียน สามารถเอาความคิดของตัวเองใส่เข้าไปในคอมพิวเตอร์ ทันทีที่นักเรียนคิดแล้วก็เอาจินตนาการของนักเรียนเองเข้าไปใส่ในคอมพิวเตอร์ นักเรียนจะได้ทำสองอย่าง อย่างแรกก็คือนักเรียนจะสามารถคิดเป็นระบบมากขึ้น ในขณะเดียวกันการเขียน programming เป็นการพัฒนาประสิทธิภาพในการคิด ในวิชานี้เราจะไปถึงจุดที่เราพัฒนาซอฟต์แวร์กันครับ สามารถทำระบบใหญ่ๆขึ้นมาได้เป็นเว็บเว็บแอปพลิเคชันหรือว่า mobile application ขอแค่มีเวลาความขยันก็สามารถเขียนโปรแกรมได้แล้วครับ